เก็บหน่อไม้ไผ่รวกสดๆหวานๆจากป่ามาได้แล้วนะคะ ก็ถึงเวลาที่กลุ่มแม่ครัวของชุมชนจะเริ่มแสดงฝีมือทำอาหารพื้นบ้านสำรับโบราณที่ในอดีตชาวชุมชนเขาโล้นจะทำเอาไว้สำหรับพกติดตัวไปกินในป่าระหว่างวันกันแล้วค่ะ สาเหตุที่ต้องใช้แม่ครัวหลายคนในการเตรียมอาหารนะคะ ก็เพราะว่าสำหรับอาหารสำหรับการเดินป่านี้จะประกอบไปด้วยกับข้าวหลากหลายอย่างค่ะ โดยหน่อไม้ที่หามาได้นะคะ ก็จะถูกปรุงเป็น2เมนู คือเมนูห่อหมกหน่อไม้ แล้วก็หน่อไม้ผัดไข่ 2 เมนูที่ทำได้ง่ายๆ ใช้เวลาไม่นาน อย่างห่อหมกนะคะ ก็แค่เอาพริกแกงเผ็ดไปต้มกับกะทิ ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้านิดหน่อย ใส่หน่อไม้ ตอกไข่ไก่ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็คนให้ทั่วอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นก็ตักใส่กระทงใบตองที่รองก้นไว้ด้วยใบยอ โรยหน้าด้วยใบโหระพาเพื่อเพิ่มความหอม ราดน้ำกะทิปิดท้าย เสร็จแล้วก็ตั้งซึ้งนึ่งได้เลยค่ะ อีกเมนูนะคะก็คือหน่อไม้ผัดไข่ เมนูธรรมดาธรรมดาที่กินเมื่อไหร่ก็อิ่มอุ่นท้องสบายใจ เพราะแค่เจียวหอมแดงในน้ำมันร้อนๆนะคะแล้วก็เอาหน่อไม้ขูดเส้นเนี่ยลงไปผัดจนสุก ปรุงรสให้กลมกล่อม ใส่ไข่ไก่แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันไม่ถึงนาทีนะคะ ก็ได้กินกันแล้วค่ะ แต่เมื่อขึ้นชื่อว่าเป็นสำรับสำหรับนำเข้าไปกินในป่ากันระหว่างวันแล้วนะคะ แม่ครัวเขาก็จะต้องห่อกับข้าวให้มิดชิดแน่นหนาด้วยใบตอง แล้วก็ห่อทุกอย่างด้วยใบบัวอีกชั้นหนึ่งเพื่อป้องกันกับข้าวหกเลอะเทอะระหว่างทางค่ะ โดยในสำรับข้าวห่อหนึ่งนะคะ จริงๆแล้วก็จะใส่กับข้าวอะไรก็ได้ เพียงแต่ว่าจะต้องมีทั้งเมนูรสจัด เมนูรสอ่อน มีน้ำพริก มีไข่ต้ม แล้วก็ข้าวครบคุณค่าโภชนาการให้พลังเต็มที่กันไปตลอดทั้งวัน ซึ่งข้าวห่อชุดใหญ่นี้นะคะ ชาวบ้านเขาโล้นเขาจะเรียกว่าข้าวห่อหลวงค่ะ นี่ เด็ดจริงๆนะคะ หน่อไม้ไผ่ลวกที่มันอยู่ตรงตามฤดูกาลเนี่ยคือมันหวานมา ทำอะไรก็อร่อย เอามาผัดก็ได้ เอามาทำห่อหมกก็ได้ แล้วยิ่งมาเจอฝีมือพี่อรุณคือ ใส่เครื่อง ไม่หวงเครื่องเลย คือหอมเครื่องมาก แล้วก็นี่ เวลากินเข้าไปมันก็จะได้รส เค็มเผ็ด หวานหน่อไม้กลมกล่อมมาก เดี๋ยวนะมันคำใหญ่เพราะว่าหน่อไม้เรา เนื้อแน่น น้ำพริกเผาหมูสับ หอม
อร่อยติดใจ
หวานนิด
ท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็บางทีก็ซื้อกลับ
ๆ
ไปฝากญาติด้วย
อร่อยจริงๆอ่ะปลาร้าทรงเครื่อง
ลองดูลองดูครับ
อันเรื่องชื่อ นัว
<laughs> นัวมาก
นัว เดี๋ยวต้องชิมหน่อไม้เอามาผัดกับไข่ เมนูธรรมดาธรรมดา
อืม
แต่ว่าทีเด็ดก็คือว่าหน่อไม้ที่นี่เนี่ยเป็นหน่อไม้สดตามฤดูกาล หมูหวานจริงด้วย ได้ยินเสียงหน่อไม้อ่ะ
อืม เกี๊ยว กรอบเลยใช่ไหม
แค่กินเข้าไปแต่ได้ยินเสียงตัวเองเคี้ยวเนี่ยมันก็มีความสุขแล้ว คือมันรู้สึกว่าเราได้สัมผัสกับธรรมชาติความสดใหม่ตรงฤดูกาลแบบทุกประสาทสัมผัสคือ ได้กลิ่นหอมได้รสชาติที่อร่อยแล้วก็ยังได้ยินเสียงด้วย